เด้อยาเอ้ยลูกหลานมาคำมาคุ้น แม่ด่วนพอใจ
ถวายน้ำตก
เอาน้ำตกมาถวายยาดอกสวนดอกไม้งาม
อีแม่ดีใจคักแล้วบ่แม่
แม่ดีใจคักเด้
ยิ้มเปื่อยๆปุ
อ พูดน้ำลูกน้ำหลาน้เด้อยาเอ้ย
ยลูกหลานถวายน้ำตก
เออ
ของคุณลำดวนเด้ออันนี้เด้อ
แม่น้ำด่วนขันธนึกพอใจขันธนึก
คุณลำดวนคันธเนพ่อวิไสพ่อ
มีโชคมีชัยมากเพิ่นก็เลยเอามาถวายยาถวายเจ้าแม่
ไอ้คุณหมอตาวครอบครัวคุณ หมอตาว ถวายน้ำตกงามงามให้อีแม่เด
เงินไหลก้องเด้
อวันนี้เด้อ
อเงินไหลกองทองไหลมาเงินไหลกองทองไหลมา
ซี่เส้นนี้ว่ามัน
เงินไหลกองทองไหลมา
อะไรของทอดอะไรมา นี่
เงินไหลกองทอง
เอา
ให้ลูกสุข
ไหลมาค่ะ
ค้าขายร่ำรวยร่ำรว
สาธุสาธุ
ย
สมพรปากแม่ด่วนเด้
สาธุ
อ
เงินนิยมชมชอบค้าขายไข่ลังมาเทมาเด้อลูกเฮ็ดหยังกะคิดหยังให้ได้ดังคิดฝันหยังให้ได้ดังฝันเด้อ
สาธุ โชคไปเรื่อยๆโชคดู
ครอบครัวมีความสุข
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธ
สา
ุ
ธุ
ค่ะ เหลือซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งนี่แหละก็เลยได้เข้าขึ้น สวัสดีค่ะ วันนี้มาพามาเปลี่ยนบรรยากาศด้วยค่ะเด้อพามาเปลี่ยนบรรยากาศอันนี้เป็น บ้านของปู่อีกคนหนึ่งค่ะเพิ่นเฮ็ดบ้านกระท่อมไว้แล้วก็เพิ่นเฮ็ดศาลอันนั่งเบิ่งอัน ดีๆด้วยค่ะอันหินนี่เพิ่นให้โชคมาแล้วหลายงวด อันเพิ่นก็เลยเอา น้ำตกมาถวายเนาะผู้เพิ่นมาแล้วเพิ่นได้โชคเพิ่นก็เอาพวง มาลัยมาถวายเด้อค่ะในก่อนหินเพิ่นแนมเห็นเป็นตัวเลขว่าหันเพิ่นได้3ตัวตรงๆ997ค่ะเมื่อกี้เพิ่นก็เลยเอาอันซื้อน้ำตกมาถวาย ผู้เพิ่นขุดมาแล้วเพิ่นก็เฮ็ดศาลน้อยอยู่นี่เนาะแล้วพอดีมันมีก้อนหินอยู่นี่ค่ะเพิ่นก็เลยให้โชคให้ลาภ ผู้เพิ่นถือหลายๆเพิ่นก็ ซื้ออันกบมาถวายก็ต้องเพิ่นบูชาเนาะค่ะเนาะ งามคักงามคักค่ะ บ้านสวน บ้านสวนเพิ่นเฮ็ดเป็นบ้านสวนอยู่นี่ มีสระ มีกับบ้านคือรีสอร์ทนี่ค่ะ ทรงทางนั้นสิเป็นแบบคือทรงโมเดิร์นนะคะ บ้านปู่บ้านปู่ค่ะ